สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับวันนี้อยู่กับเกม Mobile Legends Adventure นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นต่อเนื่องกันมาอยู่ทุกวันเลยนะฮะก็ต้องบอกว่า ไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยถ้าเกมนี้ ใครสงสัยอะไรสามารถอันนี้ถามได้ผมตอบคำถามได้ครับหลายๆเกมผมตอบไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วนะฮะอันนี้ก็มาไกลละ145นะฮะสำหรับตัวเรา หอคอยนี่ผมดันไปถึง851แล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่หอคอยแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายฮะเดี๋ยวดูคะแนนนะครับ ลองบวกกันหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ600,000กับ820,000กับฝั่งศัตรู ลองดูนะฮะ เดี๋ยวเอาคูณ2พอแล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นเอฟเฟกต์สวยงาม ปกติผมเล่นคูณ4
May goddess keep up.
พอกลับมาคูณ2ดูช้าไปเลยนะฮะ
Freeze it all.
เกมนี้เป็นการเล่นง่ายครับเล่นง่ายเราเหมือนเราอัพตัวละครของเราแต่ละสายนะแล้วเอามาจัดทีมวางทีมต่อสู้นะครับนี่
Purify yourself.
เป็นไงครับ ไม่น่าเชื่อนะครับต่างกันประมาณ 200,000 แต้มนี่ผมยัง
Those who profane the goddess will get what
จัดทีมชนะมาได้นะฮะ ถือว่า ใช้ได้จริงๆนะไม่เสียแรงที่เล่นมาตลอดนะครับนี่ฮีโร่ของผม ตัวนี้เซเบอร์นะครับเล่นเป็นหลัก
Never run away from a
เหมือนกันนะฮะอัพตรงนี้เต็มไปแล้วเดี๋ยวเตรียมจะ ปลดล็อกอีกพอมันขึ้นได้2ดาวมันก็จะมีอัญมณีรุ่งเรืองอันนี้ฮะ อันนี้ก็ทำให้แบบเหมือนเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆด้วยนะฮะเนี่ยมีการเปลี่ยนอาชีพด้วยสุดยอดบอกได้เลย นะแล้วก็มี
Heed the words of the Moon Goddess.
ออเล เป็นการ์ดนะครับ ปลดล็อกการ์ดเมื่อได้1ดาวเมื่อได้1ดาวอย่างเงี้ยครับเมื่อได้1ดาว นี่ตอนนี้สูงสุดผมรวมได้7 ดาวแล้วนะฮะ
Elf is perfection.
7ดาวก็ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับนอกจาก2ดาวจะมีไอ้นี่ขึ้นมาอัญมณี อย่าง1ดาวนี้มันโดนปลดล็อก ยังติดล็อกอยู่นะฮะ เกมนี้เล่นง่ายฮะกิจกรรมเยอะมากกิจกรรมมากมายนะครับ นี่ตอนนี้มีกิจกรรมตัวนี้อยู่รูปปั้นลึกลับนะครับเปิดขุมทรัพย์โบราณ เราเลือกได้นะว่าจะเอาตรงไหนเลือกได้แล้วก็ตีตัวนี้วันละครั้งนะฮะ แล้วมันก็จะสุ่มมาให้เราปึ๊กเราก็กด สนุกนะครับเกมนี้กิจกรรมเพียบ เขย่าทองหน่อยฮะเขย่าทองหน่อย นี่ไม่เคยได้นะทีฮะ <laughs> ตอนนี้ dungeon คูณ2นะครับไปลง dungeon ตรงนี้ คำสาบานศักดิ์สิทธิ์นะฮะนี่คูณ2ผมลงมาแล้ว แล้วก็มีอีเวนต์ตรงนี้นะประชันชะตาสำนักสวรรค์เส้นทางแห่งสายธารนะครับอย่าลืมมารับตรงนี้เส้นทางแห่งสายธารนะฮะเนี่ย ปลดไปเรื่อยๆครับมันก็จะให้รับแต่ผมยังติดอยู่เลยยังไปไม่หมดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าใครเล่นบ้างนะเกมนี้ เกมนี้หากิลดีๆอยู่นะครับอยู่ดีเดินจะเดินไวนะครับเล่นไวตอนแรกผมไปอยู่กิลที่ไม่มีคนเล่น คนเล่นน้อยมากส่งของก็โอ้โหกว่าจะได้กันนะไปหากิลนะครับเลื่อนหากิลคนเล่นยังมีคนเล่นอีกเยอะนะฮะ นี่พอมันหากิลได้ดีๆมันก็จะแบบมีของเยอะนะฮะ ให้อัปเกรดให้อะไรเงี้ยช่วยกันช่วยกับกิลเราอะฮะ พอมันมีสงครามกิลมันก็จะได้รางวัลอะไรเงี้ยเนี่ยเพิ่งชนะกิลอยู่กิลมานะฮะ นี่ผมไม่ได้อะไรเจ๋งๆเลยนะเปิดไปแล้วไม่ได้มีอะไรดูอันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ไม่มีอะไรดูเลย ก็ในส่วนของตลาดนะเกมนี้ตลาด มีตลาดเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไป ลุยกันหน่อยดีกว่าฮะ600,000กับ680,000นี้เป็นด่านทั่วๆไปนะครับ ขออนุญาตคูณ4แล้วกันนะฮะ ตัวเกมก็เล่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครนะครับโอ้โหตัวละครมันจะมีท่าต่างๆที่หักลบกันนะฮะแพ้ทางกันแล้วก็มีท่าพิเศษ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครเท่มากนี่ดูตัวละครนะครับ ด้านซ้ายบนก็จะเป็นธาตุต่างๆนะนี่เห็นไหม นี่ก็เป็นธาตุสันติเนี่ยที่เป็นรูปเนี้ยฮะนี่ หักล้างกันนะประเภทตอบโต้เพื่อความเสียหาย นะครับมีไฮบริดเพิ่งมาตัวเดียวนะฮะตอนนี้ นี่เราก็มีหลายตัวแล้วล่ะ เราเล่นมานานมากแล้วครับ พอมันมีตัวใหม่มาเราก็จะได้เพชรจากเขาด้วย เพชรก็เอาไปใช้อะไรได้เพียบเพียบเยอะแยะเลย
I don't talk to weaklings.
วายป่วงครับวายป่วง <laughs> ตัวนี้วายป่วงฮะ ระบบ PVP เขาก็ดีนะครับดูระบบ PVP แต่ผมเนี่ยแพ้บ่อยเจอคนมาย่ำบ่อยนะเนี่ยสู้ไม่ค่อยได้ นี่คะแนนผม5989K แล้วนะฮะ ก็ยังสู้ไม่ได้นะ เราสู้ตัวที่คะแนนน้อยๆดูเดี๋ยวดูนะฮะ โอ้ชนะโอเค กดข้ามได้นะกดข้ามเลยลองกับตัวสัก579หน่อยดิ ของทีมเราเป็นสาย ดันเจียนซะส่วนมากนะครับ PVP สู้ใครไม่ค่อยได้ นี่ฮะ เหลือ2ตัวดูว่าไงว่าไงครับเรียบร้อย เห็นไหมฮะ แต้มสูงกว่าเขาก็แพ้ เป็นซะอย่างนั้นไป คนนี้ที่1นะคนนี้เป็นแชมป์ตอนนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะบางทีคะแนนมันก็ดูไม่ได้นะพลังค่าพลังมันก็ดูไม่ได้ ดูแล้วเยอะกว่าไปไปมามาอ้าวแพ้เฉยอันนี้ก็ไปเซตดีๆนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมบวกให้ชมสักหนึ่งตา
Out. Shh. Heed the words of the moon goddess. My faith is rock solid.
47
The moon.
Darkness.
My mission
47
is to protect this secret.
โอเคประมาณนี้ก็ได้ ข้ามไปเลยฮะ ปุ้งนี่ชนะด้วยฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ได้เหรียญสะสมนี้ เอาไว้แลก ตัวละครที่เราต้องการได้นะ ส่วนนี้ว่าเป็นภารกิจเป็น quest ตัวนี้เกมมันจะมีเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะเล่นอ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆสนุกนะครับตัวนี้เกมสนุกเดินเรื่องกันไปเรื่อยๆเลยรู้เลยแต่ผมไม่ได้อ่าน <laughs> เพราะว่ามันเยอะมาก ก็มีโรงเตี๊ยมนี่นะที่ว่าเอาตัวละครไปล่าแล้วก็จะได้ของรางวัลมานะฮะวันหนึ่งก็มาเก็บลงให้ครบนะครับ นี่พอล่าอันนี้ก็มาล่าเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับได้ของรางวัล นี่ผมปล่อยได้4ตัวละ ปล่อยได้4ทีมละ เก็บไปเรื่อยๆก็จะเจอสู้กับพวกเนี้ยมันเป็น drop ของ drop item มานะครับเหมือนเป็นบอส ถึงค่ามันก็เก็บมาได้นะฮะอันนี้ ก็เป็น dungeon เปิดวันละครั้งเหมือนกันนะครับมี9ชั้นตอนนี้หอคอย นี่หอคอยเราไป168แล้วรางวัลเพียบเลยฮะแต่ละธาตุ คือตอนนี้ผมปั้นทุกตัวแล้วปั้นตัวไหนได้ผมปั้นทุกตัวแล้ว <laughs> แต่ละธาตุแล้วปั้นกันไป arena ประหลักอันนี้มีมิลาดอาบสีอยู่นะครับตอนนี้ ปั้นตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้ กำลังปั้นอยู่นะฮะ ผมเปิดเพชร500ตลอดอะเปิดสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับ เขียนว่าอะไรดี เขียนสามเหลี่ยมแล้วกัน ง่ายดี โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะนี่มันก็จะมาสะสมข้างๆนี่เปิดไป60แล้วคิดดู500เพชร60ครั้ง <laughs> ผมไม่ได้เติมเงินแล้วเกมนี้เดี๋ยวสะสมไปเรื่อยแลกตัวไปเรื่อยครับเพลินๆ เล่นไปเพลินๆนะฮะ อันนี้ก็สุ่มธาตุ อันนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนเลือกได้เลยก็มีโอกาสมันก็คิดเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเข้าไปเลือกตัวได้กดตรงกลางนะครับเนี่ยเลือกเปลี่ยนได้ อยากได้ตัวอะไรก็กดไป อันนี้ส่งหัวใจให้เพื่อนนะครับ นี่เลือกธาตุนี่เน้นธาตุเฉพาะเจาะจงเลย กดรายการอธิษฐานด้วยอยากได้ตัวไหนก็ลองดูนะครับกดงี้ อยากได้ตัวนี้นะ ก็ใส่เข้าไป แต่ผมไม่เอาเอาตัวนี้ เนี่ยครับเกมมันเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายแล้วก็มีนี่ ผมไม่ได้มีอะไรมาเปิดให้ดูเลยครับคลิปนี้ เนี่ยครับ นี่ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นได้พอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อันนี้ครับเปิดท่านหนึ่งที่ เปิดการ์ดออเล นี่ห้องสมุดนะนี่เป็น skin เก็บไปเรื่อยๆก็จะได้ skin ของตัวละครนั้นๆมาดีๆนะ ถึงว่าจะเป็นระดับที่มันไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่ามันก็ ดีกว่าไม่มีครับเพราะมันทำให้ตัวละครเก่งขึ้นด้วย นี่ได้รับจากกิจกรรมโลลิต้าโคตรสวยนะตัวนี้ สวยมาก เอฟเฟกต์อลังการนะเกมนี้อลิสโอ้โหดูดิฮะ ตัวละครสวยงามนะฮะ เขาจะมีสมุดนะฮะเก็บเพชรเก็บอะไรได้ skin ไหนมาบ้างแล้วเนี่ยผมก็เก็บไปเรื่อยๆ เนี่ยครับมันจะบวกพลังชีวิตบวกอะไรตรงนี้ด้วยนะ นี่ skin เรา skin ฟรีทั้งนั้นเลย แล้วอันนี้แกลเลอรี่ผู้กล้าก็มาอัพได้นะครับธาตุไหนเราเล่นเน้นธาตุไหน มาอัพถึง ขั้นแล้วมันก็จะปลดล็อกเหมือนพลังพิเศษออกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเลเวล25ก็ปลดล็อกท่านี้ออกมานะนี่ อัปเกรดตรงนี้นะครับใช้ไอ้รูปสร้อยตรงนี้สร้อยสีฟ้านี่ อัปเกรดรูปปั้นของเราเป็นการบูชาแต่ละสายนะครับไม่เหมือนกันแต่ละตัวละครก็ลองดู ใครเล่นตัวไหนเป็นหลักก็มาอัพได้ต้องมาอัพนะครับวิหารศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เอาตัวละครเข้าไปผมล้นไปหมดแล้วตอนหลังๆมาจะเป็นอัพแบบนี้ฮะ ทุกตัวนะครับไม่ต้องมาเก็บทีเดียวนะฮะ อัพแบบนี้เลยง่ายดี เนี่ยครับอัพแบบนี้เลยง่ายดีทุกตัวได้หมดนี่ ตอนแรกมันจะอัพเป็นตัวตัวไปนะครับตอนนี้อัพได้ทีเดียวขึ้นทุกตัวนะฮะ ข้างล่างก็ต้นไม้แห่งโลกก็ไปเปิดอัพเรื่อยๆนี่ผมไปถึง9ละ เป็นการเก็บไอ้ตัวนี้ นี่เก็บไอ้เม็ดเขียวๆนี่หายากเหมือนกัน มันก็จะบอกว่าตัวนี้จะเพิ่มเหรียญจาก dungeon แบบนี้แบบนี้นะ ไปเรื่อยๆครับ อีกยาวไกลเกมนี้เล่นได้ยาวๆเลยครับผมบอกเลยนะ กิจกรรมเขาเยอะมาก ดูดาบ 46/22 นะครับ พอมันฝ่าภารกิจไปมันก็จะมีรางวัลต่างๆให้ รางวัลก็เยอะเนี่ยฮะฝากภารกิจมามีตัวละครเลือกการฮีโร่ นี่มีแก้วโบราณนี่ขึ้นมาอีกนะฮะ ผมยังไปไม่ถึง ยังสะสมอยู่นะฮะตอนนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาแบบ เหมือนกับรีวิวภาพรวมๆอีกครั้งแล้วกันนะครับสำหรับเกมเนี้ย สนุกสนุกนะครับสนุกสารรวมก็ลองรวมให้ดีๆนะครับ จับตัวรวมให้ดีๆนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆดูค่อยๆรวมนะฮะ เวลามันกดให้อัตโนมัติก็ลองดูมาหน่อยนะครับว่าตัวเรามี5ดาวหรือเปล่า บางทีมันก็รวมตัวอื่นมาทำให้เราผสมกันยากนะฮะ เน้นให้มันเป็นตัวเดียวกันนะฮะเนี่ยเน้นให้มันเป็นตัวเดียวกันเงี้ย เนี่ยฮะ แล้วถ้ามีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอื่นนะครับมันก็จะทำให้ขึ้น3ดาว3ดาวง่ายพอ3ดาวง่ายมันก็จะ รวมกับตัว3ดาวหรือ4ดาวได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆเกมนี้สนุกจริงนะสนุกจริงเล่นแบบ ไม่ต้องอยู่กับมันนานด้วยไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะฮะเล่นง่าย โอเคนะกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
My fellow Moon Elves!